มอหน่อยหลหอไมือจับไหมม้อบ่อยสิเลยเหรต้นก้าว่าแล้วเออะโกกันม่โง่กันน้มับไไ่าอ้ไม่ับหรอกมไอเี่ยมางซีหมดเลยเี่ยมด้ไูขอโทษบงซีนึกว่าบางกระดืองตาางไ ไม่เป็นไรลูเสียมดูทางนู้นได้หันหน้าทางนู้นอยู่เฉียวมไหนไม่เป็นไรเจียวเียวเฉียวเฉียวมาแล้วมาิตามหติดตามดตามห มีไจะตามแก้ไว้ก็ต้งตามไมมีสีชมพูมั้ามีสีมูนตามมาแล้วเนี่เพลบ้านเพลิตามมะไมเหลือไมมันไม่กินแล้วมันหมดแล้วนี่มีูเหอนี

โอ้ยปูดป oh, ูดตเลยบวกเลยที่ถามุกเลยเขาไม่หู้เขาตดรับเขาคนวยงี้ไม่โชอคนหรกาเยลวนะพูดอะไร

เดียวก็ไปไม่รับเปยมาวนที่ก็เดินไปเงียบๆเออกไปกูไปกูไม่ได้บอกนะคืวัน่เท่ไ่ไม่กูรเอ่อะไก่อนก็หใจดยกันไปมก็เดินไปเลำบากตีน้วยกก็เดินไปอย่าบออย่าบอกว่าเทียงแล้วาตานี้นี้ตามสิเขาก็คิดว่าจะตามกลับมาได้

làm thôi, làm được thì thôi, mệt thì thôi. Làm được thì thôi, mệt thì

ได้ชิ้นเปียรอกดอกชแม่บบตอนไปไปงานบานลิคนละสาขาไ่เจอโคเบโกด้วยนีเขียวมา่อถึงอะไรหรอครับไม่เยกูน่งานยังไงกเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้ในช่างกอนคูชูตแแมงหนึ่งสมส่นด้เน้นเลยมันเ็งานชาชาเนี่ยได้กลมกงานเลยอ่ะ

ไอ้คอร์ด่อ้คอร์ดไปยัดใส่ตาเลื่อนอไม่เงี้ยคอเกมเล่นเล่นเฮ้ยฮอลนอชายเล่นมันไม่ได้คอมที่ข้าบดที่บไปยงตาเลยนี่อ่ะลอยลไมหลอดเยไอ้เงี้ยมันปิดห้องแล้เข้าไม่ได้ลอยไปังตาลอยไม่ไม่ฟูต้องแรงฆ่ามนไ เดี๋ยวเอาจ้าใหญ่ร้อแม่เป็นรุ่นหถ่าย้าชันรอแต่โง่เลยเยี่ยงมึงไปไหมเนี่ยไอ้ักดจริงดิรอแต่โง่ไอ้จอเยี่อะไรเยอะแยะอ้เยียนี่เปียกตายใเมายังนี่ยลิ้นกับฟันเรื่องการทีไรก็เรื่องหญ่ไอ้เยี่ยพับเพเออใครจัเพลงใครมเนี่ย่ไเนอะพี เดให้สมกติครับยอมยอมไรไ่นไใรดะครนะาม่ได้เลยบกแีโบล่าเม่อก้ไม่มีใครเลยไม่มีเต้นเลยดีเบ้นม่ดีบอะไรแบบไม่เข้าใจเลยต้องไ้ทางเยม่สามสามสามกติ้งยังเจอกระถ ว้าคอม ender, ลยอูดไปตยอยู่เป็นเียบมกไม่เดยวเลยนะไม่เดวเลยนะไม่ดียวเลยนะไม่เลนตมาบมากติทยอบเลยติต ร่อนมาสองคนสอคนครับคอว่าสาวคร่มีสาวจับเลยจาจวันนี้แหละนมตัวแรง่เามองไันนขมยแล้วต้องนลายตัวแรงพลังงานรือนบายตังนงาแนี้มีมยบไมมนนีมันนันน่มันนัีนนี่่มัเนี่ยีมาีมมม หมดแล้วคออย่าเก็บเอาหรือว่าต่ไปคือผมไมเปโทีนะอยาเงี้ยไปอย่อหเนะไปซ่อมเันไดแต่ยามากเลมามันาดปโอ้มนีีอ่ะคร้ไหไมาเลยคุไปไปนี่ได

าเี่บอยมาือคน่คนอยู่บอยตีดตนล้อะนี่คือรนี่คืออรบอยท่่านไใไถนหน้าเรืงคือรเหืือสามคนอยู่เีสี่อนเนาะเียตายอยู่นะโกโหาไม่ไปรับหน้ารุ่มจะมาหาคุที่บ้านมาหาเรี้ยอะไร

คนอื่นเราฟัง <laughs>

ไม่ีขนาดนี้ใช่ไม่ได้นะนี่อ่มาจาบลี่ยม้อันนี้มาจากเบลเยียมนี่ไขายเหยเี่ยมแ่มมีสังมงประมาณสห้ล้านไม่ก้าไปแลน่ลูกหู่เด็กเเี่ยอยู่ไหนวะโ้าแล้วรอ่ไหม่ไมสัตว์จังหวะนี่คิดไม่ทันเลยอ่้โหาแล้วเร้ไคือเมื่อกี้เาเล่นมูอ่ะเขาไม่รู้หรอกเรว่าคน่ไม่รู้แต่มันว่าไง้ว่า มว่างว่างมันว่างเออมันยังเออคิดว่าเออพวกเราว่างเหมือนอวานไอ้เย่นั่งชักเป้าอยู่บอกซ้ำลบที่สดถ้าถ้าถ้าเขาบอกว่าอะไรนะไอ้ไอ้ที่มันวงองอไอ้เจบป็นยันรกีืออะไรนะกบอกว่าเหมือนรอยิมนกันนะูมูไม่ไมีใครทันหรอกนี่ไงนั่นนนี่คั่น่ะนีอันต้น บุกตาบุกตาเออกตาตาไม่ไ้ um> เหอยนักาพัธมไม่ใช่กตาไม่ใช่น้าม่เ็นอไยอะไอไ้ง่อไง่นเล่าเาน่า่ไไปก่อนเราที่เล่านะ

bộ buổi cho biết mà, ngày chop happy, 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 เพ่อนถไมาแล้วก็มีตับกันใช่ป่นมามด้วยพี่เาพี่ใหญ่ดวยที่ไม่ต้องเล่นพุมข้าวคิดดูแล้วกันแต่้่ชิมเป็นเหตุสัได้เดี๋ยวูเรียเกมาให้มึงว่ะลอยชิมเป็นเหตุสังเกตได้มังหมัมไ่ยัง

สงสารเป็นยืนากการโทแบบแล้วตาไหลเรูดเก็ได้กลูไหมอะจะกินอะไรวะนี่มึงมาเ่ยตั้งแต่มึงมาเนี่ยนรแดดแดดไม่ไเยอะนะแดดเรปฏิวัติเ่มปฏิวัติไฟฟ้าเจอว ข้งบริเอณดีีหมูก็มึงอ่อนไงก็มึงอ่อนไงอยู่เอเยแปงสี่ใครอ่อนใครอ่อนพี่ยาใครอ่อนพี่ยาพี่ยาขายอะไรเป็นไรไ่ใช่เ่ยล้ายคล้ายนี้แหละไปกกาละอันนี้มาแก้องเช่ามาพาว่ากดีเลยดีใครเาใ่ใครอยู่

ไลยปันได้แั้เฮ้ยเอาปอดไปตอนขึ้นปั๊บดูแลเองเฮ้ยเฮ้ยมาไม่ทันยกแก้ยิกแล้มาไม่โดนลยกแก้อีกแล้ช่ใช่ใช่ใช่

ควรรนกาวกันกเป็นบุญบให้แคมนก้ไม่กะลนะเราได้ไรวได้ครบได้เาใจเยในหอนเสิร์ตไม่อยมีนนี่วมกันของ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 นี้แล้วไม่รู้จะชนลูกไม่รู้จะชะพอเป็นยัเไงแล้วไไ่ร้นลกรอเนยั เราไปสู้ไอ้เกี่ยฮเจลยไอ้เกลี่ยไอ้เียนีเดิเซ็เลยตนีกาเดินลงมาไอ้เฮียเนี่ยทีก็สอบไปยังสอบนะจับตำรวจาคนผู้ถามจ้อยเพื่อนจับตาที่ไอ้เไอ้เม่งไม่หลับไม่นอนนี่แหละผมได้สายหัวแล้วก็เดินไปนะครับผมเดินไห้องกวอยู่านี้ผู้ยุ่งเหตุการณ์ผูหามันจะยไง ตอนนี้ในของกินกันยังกว่าเลยด้วยก่อนรถ <coughs>

เนี้ยวพวกมันยังไม่คยัุยันใหญ่ป่ะตอนนี้ต้องคืนแต่กเลยลูกชายอ่ะเหมือนฝรั่งกันเนี่ย เ่าไปวันที่หลังจากที่มันเกิดนะราไปแล้วแล้วจะทำการอ่หัเงียไ่มัวเงยบตอ้อนแล้วไม่ทำด้เมื่อไหร่ปูมือถโอใช่ป้านป้าเขาคนบ่นคนลอยคนียคนลอยเราจะขอตลอดน

มไปไหนมาเดี๋ยวเดี๋มึงไปไหนมากบกันไปไหนมาใช่เยไปไหนมา่เโอ้ยบมเอาหน้าก็ยังดวยเ้ยโอ้ยสายเี่ยสายเดียวกันสายเดียวการสายเดยกันย้งยังไกวนึงพักกันไปอักินมึงยงไตักันนีเออยั้งวัสดเพื่อนรักจะกูกลับมาจากอะไรนะ เกาหลีไม่ไม่อง่ะไม่ไม้แลกแก้วเลยนะ่จไปสีมึงจืดไปไม่เอาแก้กูเลยจัดเลยอะรอะ ไม่วันพาคุณเข้าไปจามพาราดูเมื่อกี้เ่วนลุกอยู่คนเดียวกว่าที่อะมี่อะไรไม่ได้พาเข้าสวนยาวพาราน้องเดียวครับผมกวมีเมียมีแต่ผัวเฮ้ยในรุ่นเราก็มีเพื่อนนามี ไอวด <anut S 2> ัดเนาะมีก่อนเนี้ยนี้ก่อนี้บังาปอนบัตัาัดมไม่มีแล้วต่อไปี่ก็แก่กันม่ายมันมันต้องมีทอ่หอีหวหน้าแ่แก่แก่แก่เมียผมวันนั้น่ะผมผมผมสั่งซื้อนัดเว้ยผมสั่งซื้อนัดราชนาผมปวันัดมาส่งแกงมเ่งไย เปล่าเียวมเนี่ยไมกับพเมียไับ่จานอ้อหเมียปังมู้ซื้อเสียไหนมาเฮ้ยให้หนูกินแล้วมาบอกว่ารูจะมาเบื่อหนูว่าเฮ้ยเมียคุณหนูไดไหนโดนวดดไหนเเลยบอกว่าไม่ได้ทันฟ้าหลอกฟ้าเขียนที่ไหนกไม่หมดแล้วเมียตุ๋เี่ยงงนเข้า Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ผี่นเกี่ยวยเดี๋ก็เืจะเรียกเสียก็กระดาษปากเรียกเจ้าสัวแล้วอีเหี้ยร้อยลนร้อยล้าง อ่ะคูนิยาไม่ง่ายแล้วกันนะไอ้เหี้ยเรี้กเรีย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 กหน้ากอานเขาไม่เไปหนอไม่ดเลยังรระอไปไหนไ่ือลวมงเอไปไหนเห็ยเดนยงไปน